สวัสดีค่ะ ก็คือว่าเราเห็นเขาอัดกัน ก็เลยจะอัดบ้าง เวลาส่งข้อความหรืออะไรถึงใครอย่างนี้ คือวันนี้น้องหมีมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ว่ามีชะนีนางหนึ่ง เขาเอารูปน้องหมีไปใช้ในเว็บหาคู่ก็คือว่าหมีก็ไม่รู้จักเขาหรอก เขาชื่อ เอ่ยชื่อแล้วกันนะคะ เขาชื่อป่าน อยู่พัทยา อยู่ตรงนาเกลือ อย่างนี้ก็คือเขาเอารูปหมีไปใช้ คือมันเป็นเว็บหาคู่อ่ะ แล้วถ้าแบบพี่สาวหรืออะไรพอมีไปเห็น พี่สาวมีไปเห็นอย่างนี้ก็คือ เฮ้ย น้องกูดีว่ะ ไอ้แม่งหาคู่แล้วเหรอ อะไรอย่างนี้ มันก็ดูไม่ดีใช่ไหม เพราะว่ามันก็ยังแบบเราก็เด็กเนาะ จะบอกว่าน้องมีเด็กนะ เด็กมาก แต่น้องมีหน้าแก่อย่างนี้ คนเขาก็เอาไปแอบอ้าง วันนี้น้องหมีก็โพสต์ลงใน Facebook ไปแล้วนะคะ ด่าไปแล้วด้วย ก็คือพวกไม่มีสแปนหน้าเป็นของตัวเอง วันนี้เสนอตอน คนไม่มีหนังหน้าแล้วกัน นะคะ แหละ ก็อยากจะบอกไว้ ถ้าใครได้เห็นโพสต์ของหมิว แล้วก็ใครทุกคนที่เล่นเว็บหาคู่ ชื่อเว็บว่า Badoo badoo.com นะคะ ก็คือถ้าเจอนะคะ เอาที่ตั้งของเราเนี่ย ไปที่พัทยา หรือใครที่อยู่พัทยาชลบุรีอย่างนี้ ถ้าเล่นเว็บนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเจอหมิว ก็คือจะบอกมันไม่ใช่หมิวนะ มันเป็นคนอื่น แล้วมันก็ไม่ได้เขียนชื่อว่าเป็นหมิวด้วย มันเขียนชื่อว่าป่าน อายุ 22 อยู่พัทยา อยู่นาเกลือ มีพี่คนหนึ่งเขามาบอก เขามาถามหมิวเขาบอกว่า เอ้ย น้องนี่หน้าตาคุ้นๆนะ น้องเล่นเว็บนี้หรือเปล่าครับ ตอนแรกเขายังไม่ถามว่าน้องเล่นเว็บนี้หรือเปล่าครับ เขาถามว่าน้องนี่หน้าตาคุ้นๆนะ เหมือนพี่เคยเห็นในเว็บ badoo.com นี่เลยหมิวก็เว็บอะไรคะ อะไรอย่างงี้หมิวก็งง แล้วเขาก็บอกว่าน้องชื่ออะไรครับ บอกชื่อหมิวค่ะ เหรอ แล้วนี่ใช่รูปน้องหรือเปล่าหมิว แล้วเขาเอามาให้หมิวดู แล้วซึ่งแบบ ใช่ คือหมิวใส่พระเส้นนี้ แล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้ด้วย แล้วก็ใส่กางเกง เนี่ยที่หมิวแต่งตัวอยู่ตอนนี้คือใส่ชุดนั้นในวันนั้น แต่คือหมิวไม่ได้ตัดหน้าม้าไง แล้วทีนี้ ไอเว็บนั้น มันก็ หาเจอมัน และคือไอ้รูปที่มันเอาไปลงอ่ะ มันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเก่าหมิวแล้วโทรศัพท์เครื่องเก่าหมิวมันหายไปก็คือหมิวเข้าห้องน้ำหญิงแล้วมันหายไป หมิวลืมไว้แล้วมันหายไปก็คือว่าไม่รู้ว่า ผู้หญิงคนนั้นจะใช่คนที่เอาโทรศัพท์หมิวไปหรือเปล่าหรือจะเป็นคนที่ มัน ได้รับเมมต่อมาอย่างนี้หมิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่คือแบบว่า จะบอกทุกคนไว้ว่า ใครที่เล่นเว็บนั้นอยู่ ก็ ถ้ามันทำอะไรหรืออะไรที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้น้องหมิวขอบอกไว้ว่า มันไม่ใช่หมิวนะแล้วก็คืออย่ามาด่าหมิวนะ คือมันไม่ใช่หมิวจริงๆหมิวไม่ได้เล่นเว็บนั้น แล้วทีนี้ หมิวก็อยากจะบอกไอ้คนที่ไม่มีหนังหน้าเป็นของตัวเองนะคะ ที่แบบใช้รูปคนอื่นอย่างเงี้ย คือ พ่อแม่ให้หนังหน้ามาโผล่หน้าด้วยนะจ๊ะ ก็คือว่า คนเราอะ มันจะทำอะไรก็แล้วแต่ใช่ปะ อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจับไม่ได้และไม่ทันนะ คนที่รู้จักคุณก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มี แล้วถ้าแบบเกิดวันหนึ่งแบบ คุณไม่ได้แบบว่าเอารูปการ์ตูนขึ้นหรืออะไรอย่างงี้นะแต่คุณเอารูปเราอะ แล้วถ้าแบบวันหนึ่งเงี้ยเราเอารูปคุณบ้างเราเอารูปคุณได้แบบ เราไม่รู้เป็นคุณอย่างเงี้ยเราเอารูปคุณไปใช้เอารูปคุณไปวิจารณ์เอารูปคุณไปแบบ ฉันจะด่าเธออะไรเงี้ยหรือเราเอารูปคุณไปด่าใคร โดยที่เราไป ค้นหามาหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ก็ คือว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ปะ และอีกอย่างนะ มันแบบสุดๆแล้วอะ คือก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ก็คือว่า คนที่เอาไปนะคะ ถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้ ใน YouTube ใน Facebook ใน LINE หรืออะไรก็แล้วแต่ อยากจะบอกไว้ด้วยนะคะว่า กูคือกูไม่ใช่มึง โอเคนะคะ ถึงมึงจะเอารูปกูไปใช้แต่ก็คือ แบบ ยังไงอะ กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องเอารูปกูไปใช้นะเพราะหนังหน้ากูก็ไม่ได้ดีเลยอ่ะหน้าตาก็ไม่ได้สวยแต่รูปกู
你没有ใส่
ก็เฟกได้แต่คือเฟกใช่ปะคือเราไม่ได้เฟกหรอกคือเราก็ปรับแสงเงี้ย แบบ ดูดิ มันก็ไม่ได้ดูดีไม่ได้อะไรเลยนะแต่คือหมิวก็อยากจะบอกว่าใช้รูปเราดีกว่านะดีกว่าไปใช้รูปคนอื่นแล้วถ้าแบบ เขาไม่เห็นตัวจริงมึงอะ เขาจะรับมึงได้ปะถ้ามึงไปหลอกเขาว่ามึงอะ หน้าตาดี หน้าตาดีหน้าตาน่ารักอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองหรอกนะ แต่ก็คือ อะไรอย่างนี้ เฮ้อใครจะด่าใครจะว่าอะไรหมิวก็เชิญนะคะ แต่อยากจะบอกว่าพื้นที่ของฉันนะคะ โอเคปะโอเคนะคะ